ตอนลง ตอนลงให้เข้ารูเติม โอเค ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผู้ก่อน
เดี๋ยวรอ รอท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วย
มาแล้วมาแล้วมาพอดีมาพร้อมกันพี่น้อยรอแป๊บนึง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัม
ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆั สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ เวทติปฏิภายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังพลัง วิปติปฏิภายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังพลัง วิปติปฏิภายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังภูธมังพลัง
ปริตวานาเมตังสเมตาภทันตัง อวิเกตจิตาปริตังภทันตุ สัพเพปะเมกะรูเปปิริเตธรตเต กันตลิเก วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนาคาเน เอหวตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเม ยะขพันธปนาคา อิทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภคันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภคันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภคันตา สตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสะตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทนะวุตรสเต อัตจาตาเรสสหัสเกวิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตนิธนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรติติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวาสุตยาสปินะโมการาปปาเวนะวิโ ทิ กาชาติตันเตสัมมาคารมุตตมัง เกจิเวตัง อิทวาปุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังกาติตถาคเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตัง
สมสวัสดิ์ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ให้ขอเรียนเชิญนายวิษณุสนองเกียรติประธานกตตล ให้ขอเรียนเชิญพันตำรวจโทพันธมิตร จ้างประเสริฐรองผู้กำกับสอบสวนให้ขอเรียนเชิญท่าน พันตำรวจโท พงศิลป์สุริยะอรุณสิริ รองผู้กำกับการจราจรให้ขอเรียนเชิญท่าน พันตำรวจโท อัศวเดชมุ่งลือ รองผู้กำกับสืบสวนใครขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโท สมประสงค์มีสุขเพียรรองผู้กำกับการป้องกัน ใครขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทเฉลิมพล ซื่อสัตย์นะครับสารวัตรปราบปรามใครขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทอุเทนโหงทองนะครับสารวัตรสอบสวนใครขอเรียนเชิญท่านดรอนันต์เจษฎารมนะครับเรียนเชิญด้านหน้าถวายจตุปัจจัยธรรมแด่พระเถรานุเถระทั้งนั้นเพื่อเป็นตัวแทนเรียนเชิญทั้งหน้าด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับยกประเคนพร้อมๆกันนะครับสาธุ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 โมทามิ ครับเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่รับรองนะครับเพื่อตั้งใจกรวดน้ำนะครับที่สู่สวนนะครับเป็นทักษิณานุปทานกิจที่สู่สวนนะครับให้กับผู้วายชนนะครับเรียนเชิญเลยครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุสัพเพปุเรนตุ สังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติ ภายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติภายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ภายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังยัญจะโก